กราบสวัสดีครับผมก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม จอห์นปั่นไปเรื่อย วันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม Fortune Rabbit นะครับผม เป็นเกมที่เกี่ยวกับ กระต่ายนะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆกับเกม Fortune Ox ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าจะเป็นยังไงก็โปรดไปรับชมกันได้เลยครับผม Let's go โอเคครับผมก็จะมาเริ่มต้น ที่ เบ็ดละ2 บาทนะครับ เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีไม่ ควร ลอกเลียนแบบหรือ ทำตามนะครับ คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะผม โปรดอย่าลอกเลียนแบบนะผม โอเคผมก็จะมาเริ่มอยู่ที่เบ็ด2นะครับผม โอเค ผมก็จะเปิด auto mode ไปประมาณสัก30 ตาก่อนนะครับผมเปิดหัวทุนที่123 บาทผมผ่านไปเริ่มต้นที่ bet ละ2ครับผม มาเฉยครับ Fortune Rabbit เอา อยู่เฉย free spin เข้าแบบงงๆเลยครับผมมาได้ไงเนี่ย มาครับผม โอเคครับผมมายาวๆนะผม โอ้โห โอ้โห มาครับผม เปิดมาหัวแรกก็จัดไปที่200นะผมสุดจัดประหลัดบอกเลย โหดเกิน โอเคผมเริ่มกันต่อแล้วผม โอเคผมไปกันยาวๆครับ เดี๋ยวว่ามาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วครับท่าน มาโหดมาจัดอีกแล้ว มาครับมา เพิ่งออกก็เข้ามาแล้วผม มาครับอีก3ตาสุดท้ายครับผม ครับครับผม โอเคครับไปกันยาวๆ มากันยาวๆผมอีก20ตาครับโอ้โห อ้าว มาเฉยเลย โอ้โหไหลยาวๆมาโดนๆ โอ้โห auto spin 30ตานี่มันช่างเด็ดซะจริงๆ ไปกันต่อครับผม ครับอ้าววายมาไม่เข้าครับผม โอเคครับอ้าว ไปครับผม ยาวไปยาวไป สุดจัดประหลัดบอกจริง วายเข้ามาครับผม ครับยาวไปครับ โอ้โห โหดจัด อ้าวมาอีกแล้วครับผม free spin Fortune spin นะผม โอเคครับมาครับผมยาวๆยาวๆไป แบบนี้มันก็โหดสิครับผมโอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆโอ้โหมาอย่างเดือดตูม โอ้โห นี่แค่เบ็ดละ2 บาทนะครับผม โหดจริงๆ นะครับผมยาวๆไปครับผม ยาวๆไปครับ โอเคผมจบที่ auto spin 30 ตาแล้วนะครับผม โอ้ก็มาได้ทั้งหมดที่735 บาทครับจากทุน123 บาทนะครับผม ผมจะขอขึ้นไป bet 5เลยแล้วกันนะผม โอเคผมขอเปิด turbo mode กับ auto spin สัก30 ตาอีกเช่นเคยครับผมเผื่อหมาน ไปครับผมยาวไปครับผม โอ้โหมาอีกแล้วผม อะไรมันจะหมานซะขนาดนี้ครับผม ท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วครับ โอ้โห หายนะครับว้าวแล้วครับผมพอขึ้นเบ็ดมา ว้าวครับผมว้าว โอเคผมก็ไม่เสียหายครับ ไปกันต่อครับผมยาวๆไป อ้าว เข้าเฉย มาแบบงงๆ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกจริงๆมาครับผม โอ้โหมัน รอบบ่ายเก็บเกมนี้ทำไมมันแตกดีจริงๆครับผม นั่นเอาอีกแล้ว free spin เข้าบ่อยไหมไม่เข้าครับผมผมก็นึกว่ามันจะเข้าเมื่อกี้ เห็นมันขึ้นมาเอฟเฟกต์แบบนั้น ฮะ เอาอีกแล้ว อะไรมันจะ โหดจัดประหลัดบอกขนาดนี้ สุดเกิน ครับผม อันนี้ผมก็สบายใจแล้วผมวันนี้ ไม่ Fortune Rabbit นะช่วงบ่ายมันแตกดีจริงๆแล้วผมก็เพิ่งมาเคยเล่นเกมนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะผม โอ้สุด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  จะมาอีกไหมเอ่ย ไม่มาครับผม ไปครับผมโอเคครับผมจะขอขึ้น bet 5กลายเป็น bet 10เลยนะผม มาลุ้นกันนะครับจนยาวไปครับ auto เหมือนเดิมครับ30ตา จัดไปครับผม มาครับ จะมาไหมเอ่ยมาไหมเอ่ยไม่มาครับผม จัดหนักจัดเต็ม ไปครับผม ยาวไป ครับผม เหมือนจะหายนะเบ็ด10โอ้โห ลองปั่นเองครับผมผมขอปั่นเองหน่อยแล้วกันครับ มาไหมเอ่ย โอ้โห จะมาไหมครับผมขอมาไหมครับ มาครับผมสวยครับผมเบ็ดละ10ซะด้วย มาครับมาอย่างนี้แหละ อย่างนี้เขาก็เรียกว่าสวยสิครับ จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับผม มาครับ ยาวๆไปครับผม ยาวๆกันไปครับ โอเคครับผม จัดไปครับผม จัดไปครับยาวๆกัน โอ้โหได้มาอีก740ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ ทั้งหมดก็ได้มาที่ 2,380 บาทนะครับผม จากเปิดหัวทุนที่ 123 บาทนะครับผม โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับผม กราบอภัยขอโทษในมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าผมผิดพลาดอะไรไปครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย